สวัสดีครับ หาเลาะแถวสามพรานครับผม วันนี้ครับวันหยุดวันเสาร์ครับ เที่ยวครับผมหา
ได้นะอย่าลืม
เดินทางไปอำเภอสามพรานครับผม แถวคลองจินดาครับวันนี้กำลังจะข้ามแม่น้ำท่าจีนแล้วครับผม มาดูน้ำแม่น้ำท่าจีนเนี่ยน้ำเยอะไหม ครับแม่น้ำท่าจีนแถวโรงเรียนนายร้อยจปรสามพรานครับ ปลาครับผม สูตรผักชีครับ ตกปลาตะเพียนครับผม
หนิมซิ่ง
ไม่รู้จะได้ไหมครับ มาลองดูกันครับวันนี้ ที่คลอง สวน พี่ดุสิตครับ มาชมกันครับ จะได้ไหมครับ เอาไปลองทำดูนะครับ ว่าปลาตะเพียนมันจะกินไหม สูตรผักชีครับ
ตกคลอง
ถึงว่าผักชีโลละ400มันแพง <laughs> เนี่ยครับดูนะครับ เหยื่อผักชีครับผม
หนิมซิ่งแบบ <laughs> สาร
เรียบร้อยครับ โอ้โหครับ เรียบร้อย เซียนเบ็ดครับพี่น้อง เจอเซียนเบ็ดเข้าไป ไซโลไหมพี่
อีกปีเหมือนกัน เพียนเอาได้ ทอดกรอบ
จะไม่ได้โกหกท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยครับ เหยื่อผักชีจริง ๆ ครับผม นะครับกับเซียนตอมครับพี่น้อง เอาลองดูนะครับ มาชมกันครับผม ผักชีแท้บอ เดี๋ยวจะหาว่าโกหก หลอกลวงครับผม
ได้หมดเลย ที่มาบานเลย หอม มันหอมมาเป็นไหนหมดเลยเนี่ย หายไปหมดเลย เมื่อกี้หลุดไปตัวนึงเลย
ไปลองดูนะครับ พี่น้องบ่เป็นตัวเด้อครับ เด้อนี่ ผักชีแท้ๆแล้วครับ ใส่ทั้งตะเพียนยี่สกครับผม
ต่อตัวน้อยก็มี
สูตรผักชีนะครับ ผมกับ กุ้งฝอยครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เด้อ เหยื่อตกปลาตะเพียนครับ ใช้ผักชีครับผม เนี่ยครับ ผักชี ก็มีกุ้งฝอยบ้าง อันนี้ของพี่สิทธิ์เขาสูตรกุ้งฝอย